สวัสดีนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปช้อปปิ้งกัน ตอนนี้จอยอยู่ที่ถนนคอปลีนะคะ ในบอสตันอเมริกานั่นเอง ถ้ามองเห็นไกลๆตรงนู้น คือเป็นสถานีรถไฟที่จอยจะต้องเดินไปนะคะ ตอนนี้ก็คือถ่ายวิวรอบๆให้ดูก่อน วันนี้มีโอกาสมาเดินย่านนี้เลยอยากจะเก็บภาพให้ดูนะคะ อันนี้คือรถท่องเที่ยว ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้าน Goodwill กันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ ร้าน Goodwill ไม่ได้มีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะ มีของตกแต่งในบ้านขายด้วยไม่ว่าจะเป็นจานชาม ช้อน ผ้าห่ม เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้ชาย กระเป๋า มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ ก็ต้องมาเลือกกันดูนะว่าจะได้อะไรนะคะ แต่ว่าจอยเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่นี่นะคะ และจอยเน้นขายเสื้อผ้าแบรนด์ซะส่วนใหญ่เลยจะพยายามหาเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์และร้านมือสองไม่ได้มีแต่ของมือสองนะ มีของมือหนึ่งพร้อมป้ายราคาด้วย เดี๋ยวเราจะมาเลือกดูกันว่าวันนี้จอยจะเจอ ช่วงนี้จอยพยายามตามหาแบรนด์นี้มากนะคะ คือ Democracy นั่นเอง โชคดีเป็นของใหม่ด้วยตัวนี้ อยากจะแนะนำให้ดูรุ่นนี้นะคะ แบรนด์คือ Levi's นั่นเอง แต่ถ้าใครเจอป้ายประมาณนี้เลือกหยิบมาขาย แต่ตัวนี้มีตำหนินะคะ จอยไม่เอามานะ หลายคนยุค 90 เนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้นะคะ Playboy นั่นเอง แต่ว่าจอยลองเช็คเขาขายกัน 15 เหรียญเอง เขาขายกันไม่เยอะ ก็เลยไม่เอา แต่ว่าบางรุ่นน่ะยังขายดีขายได้ราคานะคะ ก่อนซื้อต้องลองเช็คดูก่อนนะ จะได้ซื้อกลับมาแล้วขายได้เยอะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดี ถึงแม้จะไซส์เล็ก 25 ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูไม่มีตำหนิ เลือกซื้อเอามาขาย ขายได้ประมาณ 40-50 เหรียญ ถ้าใครของใหม่ขายได้เป็น100เหรียญเลยค่ะ เจอของใหม่อีกแล้วนะคะ แบรนด์ Levi's แต่ว่าป้ายขาย 44 เหรียญเอง จอยเลยไม่เลือกหยิบมานะคะ เพราะว่าถ้าราคา100กว่าเหรียญนะ จอยจะเลือกหยิบมา อย่างที่บอกไม่ได้มีแต่เสื้อผ้ารองเท้าก็ยังมีแบรนด์ Aldo นะคะ จอยเคยจำได้ไปเดินที่ห้างเนี่ยขายคู่ละ 4,000-5,000 บาทนะ ราคาเงินไทยนะคะ อันนี้สภาพดูดีมากเลย ขาย 12 เหรียญเท่านั้น 1 เหรียญตอนนี้เทียบเท่ากับ 35 บาทนะ คูณเข้าไปนะคะ ราคาเขาจะเขียนไว้อยู่ด้านใต้รองเท้า แบรนด์ Talbot เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายนะคะ จอยค่อนข้างเจอหลายตัวเลยนะคะ วันนี้ อันนี้ก็คือเป็นกระโปรงหมดเลย ราคาแค่ 4 เหรียญ 99 กระโปรงก็จะดูยากหน่อย เพราะว่าจะต้อง พลิกดูป้ายยี่ห้อด้านในนะคะ ส่วนมากจอยก็จะพยายามเลือกลายที่เราสนใจก่อน แล้วก็ค่อยพลิกดูยี่ห้อนะคะ แบรนด์ J. Crew ใครเจอรุ่นนี้ให้เลือกหยิบเอามาขายนะ อันนี้เป็นของใหม่แบรนด์ Talbots นะคะ สังเกตได้มีกระดุมแถมด้านในแบบนี้คือของใหม่นั่นเอง ต่อมาของใหม่อีกแล้ว แบรนด์คือ Uniqlo ปกติจอยไม่ค่อยขาย Uniqlo เท่าไหร่นะคะ เป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่นค่ะ อันนี้คือของใหม่ Boden ไซส์เล็กในร้านจอยเนี่ยยังมีไซส์เล็กเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ จอยก็เลยเลี่ยงที่จะไม่เอามาดีกว่า แล้วก็มาเห็นอีกตัวหนึ่งแบรนด์นี้ไม่รู้จักนะ แต่ว่าเป็นกางเกงของผู้ชายราคาป้ายอยู่ที่ 125 เหรียญเลย มีแฟนคลับนะคะ บอกว่าอยากดูเสื้อยืดนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะพามาดูเสื้อยืดนะคะ ว่ามีเสื้อยืดรุ่นไหนบ้าง ปกติแล้วจอยไม่ถนัดขายเสื้อยืดเท่าไหร่ แต่ถ้าใครคิดจะขายเป็นเสื้อวินเทจเนี่ยก็ต้องศึกษาดีๆนะคะ แต่ว่าขายได้กำไรดีนะ เสื้อวินเทจนะคะ อย่ามองข้าม แต่ว่าส่วนตัวไม่ถนัดนะคะ ที่จอยรู้เนี่ยคือส่วนมากเนี่ยให้ดูจากแขนเสื้อ แขนเสื้อจะเป็นการเดินด้ายเส้นเดียว และก็จะเป็นเสื้อวง หรือว่าเป็นเสื้อทีม หรือตัวสกรีนด้านหน้าจะมีปีนะคะ แจ้งนะคะ ก็ต้องศึกษาดีๆนะคะ อันนี้จอยก็ถ่ายให้ดูว่ามีเสื้อประมาณไหนบ้าง แต่จากสายตาจอยที่เห็นเนี่ย ก็คือยังไม่มีอะไรเด่นโดนตาเลยนะคะ ยังเป็นแค่เสื้อยืดปกติขายปกตินะคะ ตามชมคลิปรีวิวเสื้อผ้าคลิปหน้านะคะ